เช้านี้ตื่นขึ้นมาก็รู้สึกว่าหนาวหนาวแห้งพี่น้องเอ้ยลมพัดว้อยว้อยมื้อนี้ก็คือจะกินแกงผักกาดเสื้อกระดูกหมูผักกาดก็สิมีทั้งผักกาดดอกผักกาดบ่ดอกเด้พี่น้องแล้วก็สิมีผักนี่ผักขาน้ำเด้มาหลายมื้อแล้วตอนแรกก็เลยแล่นไปตลาดเนาะพี่น้องไปซื้อเอาผักย่างต่างย่านแล้วมาเฮ็ดแกงเสื้อกระดูกกระดูกหมูก็ซื้อตั้งแต่เมื่อวันอาทิตย์นั่นล่ะพี่น้องแบ่งแกงเสื้อหน่อไม้แน่แล้วก็สิมาแกงเสื้อผักแน่คือจะกินแต่หึงและเมนูนี้ก็ได้มื้อนี้ก็เลยมาจัดเฮ็ดซะผักมันกาดก็ยังแม่นงามข้างงามแน่พี่น้องเอ้ยเมนูนี้แล้วก็ขี้เห็ดตอนสมัยยังน้อยเนาะพี่น้องเอ้ยกินแกงผักนี่แกงผักละลาก็แซ่บแซ่บคือว่ายามอากาศหนาวๆเป็นนี้เฮาปลูกผักนะผักมันสิงามแม่นบ่ผักกาดดอกผักกาดซ้อมโอ้ยงามเอามาแกงกินนี่แซ่บคือเพลอนี่ผักย่างต่างย่านแล้วแล้วเฮาก็สิมาหั่นกระดูกหมูกระดูกหมูก็สิเลยแต่มื้อนั้นละพี่น้องเอ้ยซื้อมาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทก็ถือว่าคุ้มอยู่ได้แกงได้สองเถือพุ่นว่าทั้งเสื้อแกงหน่อไม้เนี่ยทั้งมาเสื้อแกงผักแน่เฮาสิค้างหม้อก็สิเสื้อข่าตะไคร้ลงไปเพื่อดับกลิ่นข้าวกระดูกหมูปลาไว้แล้วแล้วเฮาก็รอท่าหม้อฟดเฮาก็สิมาล้างผักย่างต่างย่าเฮานั่นล่ะพี่น้องเอ้ยท่าหม้อฟดแล้วจะเอากระดูกหมูลงหม้อเนาะก็สิล้างผักไปให้ดีๆแล้วยามมื้อเช้านะตื่นมาเช้าเลิกก็มากคุณได้น้ำอยู่หอคอยอยู่นะพี่น้องเอ้ยมักคุณตอนเช้าเวลาล้างผักย่างต่างย่านี่ก็ยะยะเวลาล้างไปก็มีน้ำคุณก็โอ้ยบ่คักเจอ
อยากกิน แต่เฮ็ด หั่น ค้างหม้อ มือเลิก
คุณแห้งๆก็สิเอาน้ำกินนั่นแหละมาทำการล้างเนาะตัดภาพมาตอนนี้หม้อเฮาก็ได้ฟดแล้วก็เสิร์ฟกระดูกหมูลงไปก็สิมาตำแจ่วได้แต่ตำแจ่วไว้เสิร์ฟแกงผักนั่นล่ะมื้อนี้ก็สิเสิร์ฟอันโหหอมกับกระเทียมตำแจ่วลงไปมื้อนี้ก็ได้ตำเสิร์ฟสามอย่างนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยเมนูนี้ก็บ่ได้กินแต่หงเลยก็บ่ได้คอยเฮ็ดถึงเลยเนาะมื้อนี้เฮาก็เลยสิมาเฮ็ดกินเฮ็ดกินแล้วก็คิดฮอดบ้านคิดฮอดเมืองในคิดฮอดตอนสมัยเป็นเด็กน้อยแกงผักนี่แซ่บแซ่บบ่ได้เลยว่าแกงกินยามเลิกก็แซ่บน้องกินอยู่บ้านเฮาน่ะกินเพนเลยก็แซ่บบ่ได้เลยว่ากินข้าวจ้ำแจ่วก็แซ่บหรือว่าเป็นน้ำค่อยกินข้าวแซ่บก็บ่ฮู้จักเนาะเพราะว่ากินเพนเลยก็แซ่บไปหมดหันนะเพราะว่าสูงนี้ก็น้ำหนักก็ขึ้นหลายแท้หลายว่าเพราะว่ากินเพนเลยก็แซ่บแซ่บ
เมนู แซ่บ
<laughs> กินแกงผักก็ยังแซ่บมาตอนนี้ก็ตำแจ่วแล้วแล้วเฮาก็สิเอาใส่หม้อไปเลยแล้วก็สิเสิร์ฟผักย่างต่างย่าเฮาลงไปนั่นล่ะโอ้ยเสิร์ฟลงไปแล้วก็กลิ่นหอมพี่น้องเอ้ยหอมผักคานั่นล่ะตีดังตุ้ยตุ้ยเสียใจเสิร์ฟผักลงไปแล้วเฮาก็ทำการโคเรโคเรให้มันเข้ากันแล้วก็ค่อยก็สิเสิร์ฟปลาแดะลงไปนำเด้พี่น้องเพื่อเพิ่มรสชาติและกลิ่นหอมบ่แม่นดอกค่อยมักกินปลาแดะ
ตัดภาพ
<laughs> ปลาแดะนี่ก็ซื้อมา สี่ห้า ขวดก็สิหมดแล้วโอ้ยบ่ได้เลยว่าต้องการสั่งมาอีกแล้วภาพมาตอนนี้ก็กระดูกหมูเฮาก็เริ่มสุกได้ทีแล้วผักเฮาก็เริ่มเปื่อยดีแล้วเฮาก็สิมาซีมเบิ่งรสส่งรสชาติได้ว่าแซ่บ
ตัดละ
very good แล้วก็ตักเสื้อถ้วยมากินสามีเพิ่นก็ท่าอยู่พี่น้องเอ้ยแล้วได้ย่างแล้วได้ย่างพุ่นใดบ่ย่างมื้อเช้านะบ่เฮาตื่นขึ้นมาเฮ็ดซอยกันก็มีมาได้บ่แม่นพี่เลิศดอกพี่น้องเอ้ยช่วงนี้อากาศมันหนาวเพิ่นว่าบ่เยอะอ้อตะผ้าห่มโอ้ยยามเลิกก็ตื่นสายตลอดสามีค่อยนะค่อยสิตื่นมาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำท่าเพิ่นตลอดแหละเพิ่นก็ค่อยก็บอกได้ว่าเจ้าลองตื่นแต่เช้าแล้วไปเฮ็ดคบเฮ็ดกินท่าค่อยเบิ่งดูเพิ่นว่าบ่ยันเจ้ายามสีมือค่อยมันแซ่บว่าซั่น
ปื้อ
<laughs> มาเด้อมาเด้อพ่อแม่พี่น้องกินแกงผักเสื้อกระดูกมื้อนี้ก็แกงเสื้อกระดูกข้างนั่นล่ะพี่น้องเอ้ยมากินข้าวนำกันเด้อแซ่ บๆเช้านี้ก็กินข้าวกินน้ำแล้วแล้วก็สิพากันไปเฮ็ดงานเฮ็ดการคือเก่านั่นล่ะพี่น้องเอ้ยบ่เฮ็ดงานก็บ่ได้เงินเนาะผู้เลยเฮามาเบิ่งคลิปก็ฝากเป็นกำลังเจอเฮ้อแน่เด้อผู้เลยเห็นคลิปผ่านกันอย่าลืมกดติดตามเฮ้อแน่เด้อพี่น้องฝากเป็นกำลังเจอเฮ้อดาแน่เด้อเฮ็ดคลิปต่อไปแน่เด้อหวังว่ามื้อนึงเฮาสิได้คือเขาหั่นนะพี่น้องเอ้ยมาเฮ็ดคลิปทุกมื้อนี้ก็หวังแน่นั่นล่ะบ่หวังก็บ่ได้เนาะแม่พี่น้องผู้เลยเฮามาเบิ่งก็ฝากขอบมกขอบเจอหลายๆเด้อผู้เลยกดติดตามก็ขอบมกขอบเจอหลายๆกดไลค์กดแชร์ให้ก็ขอบเจอหลายๆเนาะพี่น้องเฮ็ดนั่นเลิศซาเฮาก็เห็นใช้ชีวิตประจำวันก็ประมาณนี้แล้วพี่น้องเอ้ยบ่มีผู้เลยหลายอาจสิดูหน้าบงหน้าเบ้อแต่ว่าชีวิตประจำวันเฮาก็ประมาณนี้เนาะเพราะว่าเฮาเฮ็ดงานประจำหั้นนะตื่นเช้ามาก็ไปเฮ็ดงานค่ำมาก็พากันมานอนลาเฮามันคนหาเช้ากินค่ำพี่น้องไปเฮ็ดงานก่อนเด้อ
พี่น้อง เด้อ พ่อ นี่